ม้าอรนภาหลังจากหันหลังให้วงการล่าสุดไปร่วมเป็นกรรมการในการประกวด Miss and Mr. Surgery Thailand 2022 ในรอบ Final Competition ค่ะ ซึ่งภายหลังการจบงานได้สัมภาษณ์อัปเดตชีวิตกับเส้นทางใหม่ที่เลือก มีเวลาได้เรียนรู้ธุรกิจแบบเต็มตัวนะ คือมันสนุกไปอีกแบบเลย การมีความรับผิดชอบมันสูงกว่าเก่าประมาณ 100 ถึง 1,000 เท่า เพราะว่าเราเป็นเจ้าของเราต้องดูแลหมดทุกอย่าง แล้วยังคงคิดถึงงานพิธีกรไหม ก็มีคนชอบถามว่าคิดถึงไหม งั้นขอก่อน ขอถามก่อน แล้วคิดถึงฉันไหม คิดถึงก็เรียกสิ จบ สมมุติว่าได้กลับไปทำงานพิธีกรจะเป็นยังไง จะกลับไปเหรอ แก่ธุรกิจก็ต้องทำนะคะ ฉันจะต้องเอาธุรกิจของฉันไว้ก่อน ตอนนี้เนี่ยมีคนติดต่อมา ให้ไปทำงานไหม ไม่มี ใครจะกล้ามาเอาฉันไปออกโทรทัศน์เนี่ย กล้าเหรอคะ บ้า ถามจริง ไม่กลัวเหรอ แฟนคลับใน IG ยังถามหาอยู่นะอ๋อ แฟนคลับของดิฉันเนี่ยอยู่ใน IG เราคุยกันตลอด อยู่ในเพจแม่ม้ามาแล้ว เราคุยกันตลอด เราคิดถึง เราก็เจอกันตรงนั้นตรงนี้ เราอยู่กับเขา เขาก็เข้าใจ เขาก็จะไปจ้าเอ๋กับฉันในนั้น ณ ตอนนี้ใช้คำว่าไม่ได้อยู่ในวงการเลยใช่ไหม ก็ได้สิ จะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้เอาหน้าปะโทรศัพท์ โทรทัศน์มาตั้ง3ปีแล้ว แล้วทำใจยอมรับกับเรื่องนี้อย่างไง เธอก็บอกทำไมตอนแรกๆไม่มาถามล่ะ ทำไมไม่มาถามล่ะ ตอนนี้กลัวใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยไม่กลัวเหรอ และตอนนี้ทุกอย่างลงตัวไหมหมายถึงชีวิตดิฉันเหรอ ลงตัวมาก ไม่ slow life คือไม่ slow life กับงานหนักกว่าเดิมนะ เจ้าของอะลองไปถามนายเธอสิ ผลลัพธ์ดีขึ้นใช่ไหม ผลลัพธ์ดีขึ้นมาก เราทำงาน 7 วัน ทำงานหนักกว่าเดิม ผลิตภัณฑ์ดีมาก ได้รับการตอบรับที่ดีจริง เราเป็นของดีของ Import เหมือนห่อหมกแม่ดิฉัน ทำไมถึงยังขายได้ 30-40 ปี แล้วขายได้ทุกวัน เพราะว่าสินค้ามันดี สินค้ามันขายของตัวมันเอง เรียกได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอออกมาตอบไว้อย่างชัดเจนค่ะ